เรื่องดี ความปลอดภัยโดยเร็วก่อนนำไปแปรรูปเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ
ผมว่าผมคิดไม่ผิด ที่คิดมีฝันนั้นยิ่งใหญ่
ผมเป็นประกันได้เลยนะครับ
ฝันถึงชีวิตที่มั่งคั่ง อนาคตที่มั่นคง ฝันถึงบ้านหลังโตๆ ที่ผมมีความสุขได้ทุกมุมบ้าน มีสนามหญ้ากว้างๆ ให้ลูกๆได้วิ่งเล่น มีห้องครัวที่พร้อมให้ภรรยาของผมได้สนุกกับการทำอาหาร มีรถเก๋งคันใหญ่ ที่ให้ความปลอดภัยกับพวกเราทั้งครอบครัว แต่ความเป็นจริงในชีวิตผมต้องแพ้พ่ายกับรายได้ที่เป็นไปตามเกณฑ์ที่ถูกต้องของนโยบายองค์กร รายได้ที่เป็นไปตามกำหนดกฎเกณฑ์ในแต่ละปี รายได้ที่เป็นอัตราคงที่แต่ขึ้นช้าเหลือเกิน แม้จะทุ่มเทให้กับองค์กรอย่างสุดตัว ถึงจะเป็นรายได้ที่แน่นอน แต่มันกลับไม่เคยทำให้ฝันของผมเป็นจริงได้สักที ทุกวันนี้ ผมเจ็บปวดทุกครั้ง ที่ต้องคอยบอกตัวเองว่า สิ่งที่ผมทำได้ก็เพียง ลดความฝันของตัวเองลง ใช่ ผมคงต้องลดความฝันของตัวเองลง ตราบที่ผมยังเป็นมนุษย์ในรูปแบบเช่นนี้ มนุษย์เงินเดือน